มองกล้องนี้นะ
เดี๋ยวซ้อมกันได้ไหมคะ
ได้ได้ได้พร้อมไหม
ไม่พร้อม
เอา
<laughs> โอเคพร้อมก็ได้
เพื่อนำไปสู่การเป็น Smart University และการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี สภาพแวดล้อมและด้านอื่นๆ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ลืมจับเวลา
<laughs> ผมอ่านไปเยอะเลยนะเนี่ยมันยาวมาก
โอเค
โอเคแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพันธกรสถาปนาสกุลครับ ชื่อเล่นตูแตงครับ อยู่คณะ ไอ ซี ที ครับ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการพิชาพัฒนาศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อโรสอาอยู่คณะวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเกมมาให้เล่นนะคะ ซึ่งก็เป็นเกมที่เราเคยเห็นใน TikTok เนาะเป็นเกมอ่านข่าว ก็เดี๋ยวจะมีสคริปต์ขึ้นให้หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะจับเวลา หนึ่ง นาที ถ้าอ่านผิดหรืออ่านข้ามจะถูกหักครั้งละ สิบ คะแนน เต็มร้อยคะแนนนะคะ พร้อมไหม
โอเคค่ะ
โอเค
น่าจะพร้อมครับ
โอเค
บริบริหารปากมาแล้วด้วยครับ
โอเค พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
มหาลัยมหิดลมหิ
ไปเลย ไปเลยไปเลย
เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ จึงได้จัดตั้งโครงการ เอ็ม ยู Co กับ Linkedin Learning เพื่อการพัฒนาศักยภาพของมหิดล เริ่มใช้งานได้ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป Linkedin Learning เป็นส่วนหนึ่งของ LinkedIn ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อสื่อสารข้อมูลเชิงธุรกิจ ทั้งระดับองค์กรและระดับบุคคล เพื่อเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกเข้าหากัน ด้วยสายอาชีพและทักษะความเชี่ยวชาญ จนเกิด Social Approver ที่เชื่อถือได้ โดยมีสมาชิก LinkedIn จำนวนมากทั่วโลกใช้ LinkedIn สร้างเรซูเม่เพื่ออ้างอิงอย่างเป็นทางการ หางานและศึกษาต่อ ในขณะที่บริษัทที่ต้องการจ้างงานผู้เชี่ยวชาญมาทำงานสำคัญสำคัญ ก็มักจะสืบค้นงานจาก LinkedIn Profile และติดต่อทาบทามจ้างงานกันโดยตรง คนมหิดลได้แก่นักศึกษาทั้งระดับปริญญาตรี บัณฑิตศึกษา บุคลากร และศิษย์เก่า ที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์บน LinkedIn Learning จะถูกรับรองคุณวุฒิโดยอัตโนมัติ โดยจะเพิ่มข้อมูลบน LinkedIn Resume ให้ทันทีหลังจากเรียนจบหลักสูตรดังนั้น LinkedIn จะถือว่าเป็น
หมดเวลาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเราไปสรุปสกอร์กันที่หลังนะคะ
ไม่เหลือครับ
เดี๋ยวฝาก
ไม่เหลือ
มหาวิทยาลัยมหิดลเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ จึงจัดตั้งโครงการ เอ็ม ยู เอ็กซ์ Linkedin Learning เพื่อการพัฒนาศักยภาพของคนมหิดล เริ่มใช้งานได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป Linkedin Learning เป็นส่วนหนึ่งของ LinkedIn ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อสื่อสารข้อมูลเชิงธุรกิจ และระดับองค์กร และระดับบุคคล เพื่อเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกเข้าหากันโดยสายอาชีพและทักษะความเชี่ยวชาญ จนเกิด Social Approval ที่เชื่อถือได้ โดยมีสมาชิก LinkedIn จำนวนมากทั่วโลกใช้ LinkedIn สร้างเรซูเม่เพื่ออ้างอิงอย่างเป็นทางการ หางานและศึกษาต่อในขณะที่บริษัทที่ต้องการจ้างงานผู้เชี่ยวชาญมาทำงานสำคัญสำคัญ ก็มักจะสืบค้นจาก LinkedIn Profile และติดต่อทาบทามจ้างงานโดยตรง คนมหิดลได้แก่นักศึกษาระดับปริญญาตรี บัณฑิตศึกษา บุคลากร และศิษย์เก่าที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์บน LinkedIn Learning จะถูกรับรองคุณวุฒิโดย
สาม
อัตโนมัติ โดยจะ
หมดเวลาค่ะ
เอ็ม ยู in Learning นะครับก็ถือว่าได้ว่าเป็นหลักสูตรนะฮะที่ทางมหิดลกับ LinkedIn Learning นะครับได้ ร่วมมือกันนะครับเพื่อทำให้นักศึกษาและบุคลากรสามารถใช้งาน LinkedIn Learning อย่าง ฟรีๆนะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้งาน เอ็ม ยู in Learning กันครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าไปใช้ เอ็ม ยู เอ็กซ์ LinkedIn Learning กันเยอะๆนะคะ บอกได้เลยว่ามีหลายคอร์สให้ศึกษากันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Business Technology Creative แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงการรับ Certificate นะคะ เพื่อเอาไปใส่ใน LinkedIn Profile นั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็สามารถไปศึกษาที่กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ รวมไปถึงการลงทะเบียนที่นั่นด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเรียนกันเยอะนะคะ